สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ผู้เจริญทั้งหลายนะคะ วันนี้ ก็ จะมาแชร์ประสบการณ์ ของ การสวดพระคาถาเงินล้านใช่ไหมคะที่แชร์ไป สองสาม คลิปที่แล้วก็ ก็ยังไม่ได้มีอะไรใหม่ๆขึ้นใช่ไหมคะแต่ก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะคะว่าที่ผ่านมา ได้ข้อคิดอะไรบ้างใช่ไหมใช่ไหมคะแต่ก่อนนะคะเรา เราก็ไม่ได้สวดมนต์เป็นจริงจังใช่ไหมคะก็คือสวดนะโมสามจบ แล้วก็ จบไปนะคะก็คือไม่ได้สวดอะไรใช่ไหมคะ ทีนี้ แต่ก่อนไม่ได้สวดมนต์ แต่นับถือศาสนาพุทธแค่ในนามใช่ไหมคะอันนี้ก็คือ พูดให้สู่กันฟังว่า สิ่งที่เราทำอาจจะถูกหรือผิดสำหรับใครใครหลายคนก็ได้แต่เราคิดว่าเรานะคะ ทำความดีด้วยการถือศีลห้าให้ครบในแต่ละวันใช่ไหมคะ เพราะว่าเรา มีความเชื่ออีกอันหนึ่งก็คือสมัยสมัยก่อนนะคะจนถึงทุกวันนี้นะคะเรายังเชื่อว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยดีแต่คนที่มาห่มผ้าเหลืองอ่ะบางคนก็ไม่ดีใช่ไหมคะไม่ได้เหมารวมทุกคนนะคะบางคนก็คือเอาผ้าเหลืองมาทำมาหากินใช่ไหมคะแต่เราก็ ไม่ได้ไปตัดสินเขาว่าสิ่งที่เขาทำถูกหรือผิดแต่เราก็จะออกมาจากตรงนั้นใช่ไหมคะก็คือปกติก็จะเป็นคนที่ ไปวัด ไปทำบุญบ้าง แต่จะไม่อาบน้ำมนต์หรือจะไม่ ไป อะไรอะ ไป ไปสักหรือไปอะไรจากจากคนที่คิดว่าสักและมีของขลังอะไรเราเราจะไม่ทำใช่ไหมคะก็คือไปวัดไปไหว้พระก็คือจะไปไหว้แล้วก็ทำบุญหยอดค่าน้ำค่าไฟใช่ไหมสิ่งที่เราทำใช่ไหมคะทีนี้ คนที่ทำ ก็แล้วแต่ศรัทธานะคะแล้วแต่ ความชอบความศรัทธาของแต่ละคนใช่ไหมคะทีนี้ถามว่าการที่เรา ไม่ ไม่ไปเข้าไม่เข้าวัดไม่ทำบุญกับวัดไม่ไม่ทำบุญกับพระเนี่ยเราเนี่ยทำอะไรใช่ไหมคะ เราก็ในระยะเวลาสิบกว่าปีนี้นะคะเราจะใช้กฎแรงดึงดูดและก็ทำสมาธิกับกฎแรงดึงดูดใช่ไหมคะกฎแรงดึงดูดก็ได้ผลนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เราได้มานี่คือใช้กฎแรงดึงดูดทุกอย่างใช่ไหมคะแม้กระทั่งเตียงนวดข้างๆนี้ใช่ไหมคะ นี่คือเตียงทำงานเราใช่ไหมคะเราก็ใช้กฎแรงดึงดูดดึงมานะคะดึงแบบ เป็นอะไรที่แบบมหัศจรรย์มากนะคะถ้าถามว่า มันฟุกไหมมันไม่ฟุกค่ะทุกอย่างที่ได้มา ในชีวิตของเรานี่คือไม่มีอะไรฟุกเราจะวางแผนจาก ความคิดของเราก่อนและเราก็จะดึงดูดสิ่งที่เราอยากได้แต่การที่ดึงดูดนี่ไม่ใช่ว่านั่งดึงดูดอย่างเดียวนะคะเราก็จะต้อง ทำตามด้วย เขาเรียกว่าอะไร action ใช่ไหมคะก็คือขอในกฎแรงดูดเขาจะมีขอเชื่อรับใช่ไหมคะแต่ในการสวดในการในของพุทธศาสนาก็คือสวดมนต์อธิษฐาน นั่งสมาธิใช่ไหมคะอันนี้สิ่งที่เราเข้าใจนะคะแต่เราไม่รู้ว่าถูกหรือผิดนะคะทีนี้ พอก็อย่างที่บอกว่าทำไมถึงหันทำไมถึงกลับมาสวดมนต์ใช่ไหมคะเพราะว่า มันว่างค่ะมันว่างและไม่รู้จะทำอะไรใช่ไหมคะทีนี้เรามีเราอยู่บ้านแต่ก่อนเราอยู่บ้านเจ็ดวันใช่ไหมคะเพราะว่าเรายังไม่ได้ไปทำงานเสาร์อาทิตย์ต่างจังหวัด เราคิดว่าเราเปิดร้านที่บ้าน บ้านเราอยู่ติด ทางสี่แยกไฟแดงใช่ไหมใครผ่านไปผ่านมาก็เห็นก็จะมานวดทีนี้การที่มานวดอ่ะ เราก็คิดว่าเออเราเปิดวันอาทิตย์ไม่ได้เราเปิดวันเสาร์เราไม่เปิดเสาร์อาทิตย์ เราที่นี่สามารถเปิดวันวันเสาร์ได้จันทร์ถึงเสาร์ได้แต่วันอาทิตย์เปิดไม่ได้ เราก็เลยคิดว่าโอเคอย่างนั้นวันอาทิตย์วันหนึ่งนะคะเราก็จะไป ทำงานเพื่อหารายได้เพราะว่า แค่เปิดห้าวันเนี่ยลูกค้ามันไม่เยอะใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็คิดว่าจะทำยังไงดีจะทำยังไงดีใช่ไหมคะนั่งอธิษฐาน ขอขอเชื่อรับนี่มันก็รู้สึกว่ามันจะได้ยากมากมันจะได้คือได้เป็นคนที่ได้อะไรมายากๆหมดแต่ว่าได้นะคะ ตอนนี้ก็เหลืออยู่อย่างหนึ่งแต่ยังไม่สำเร็จก็ยังจะไม่พูดใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็เลยไปทำงานเสาร์อาทิตย์ ที่ร้านใช่ไหมที่ร้านตอนแรกจะทำแค่วันตอนแรกจะทำแค่วันอาทิตย์ ทีนี้ร้านเนี่ยเขาไม่มีพนักงานเราก็ต้องช่วยเหลือเขาโดยการตัดวันเสาร์ของที่ร้านเนี่ยไปทำช่วยเขาวันอาทิตย์ทำช่วยเขาไม่ได้มีบุญคุณต่อกันนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยมีบุญคุณต่อเราเพราะว่าเขาเปิดร้าน เจ็ดวันให้เราไปทำสองวันเราก็ได้โอกาสหาเงินสองวันนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็หาที่บ้านอีกอาจจะได้ไม่เท่าที่ไปทำรับจ้างแต่มันต่อไปมันอาจจะได้ใช่ไหมคะเพราะว่าเรา สวดมนต์อธิษฐานขอจาก จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ใช่ไหมคะ ทีนี้ กลับเข้ามา เข้าเรื่องสวดพระคาถาใช่ไหมคะ การสวดพระคาถาเงินล้านนี่นะคะ วันนี้เป็นวันที่ สามสิบเอ็ดของเดือน มกราใช่ไหมคะ ปกติ คน แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่นะคะ สิ้นเดือนก็เหมือนสิ้นใจใช่ไหมคะบางคนก็สิ้นใจตั้งแต่ <laughs> ตั้งแต่วันที่สิบห้าแล้วใช่ไหมคะสิ้นใจนี้ก็คือไม่มีเงินกินนะคะไม่มีเงินที่จะกินใช่ไหมคะก็คือเงินเนี่ยใช้หนี้หมดตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบแล้วที่เหลือก็คือกินอดๆอยากๆใช่ไหมคะ ทีนี้ เรามาสวดมนต์ สิ่งที่เราเห็น แต่แต่แต่พูดถึงว่ามันก็มีมานานแล้วเพราะว่าเรามีการพัฒนาการของการใช้เงินรู้จักเก็บรู้จักกินใช่ไหมคะ ทุกวันนี้เงินยังเหลือเต็ม เต็มกระปุกเต็มเงินเต็มกล่องที่เก็บเงินใช่ไหมคะเพราะว่าเราเนี่ย จะ คำนวณการเงินของเราถึงเราจะทำงานน้อยแต่เงินที่เราเหลือเนี่ยยังเหลือเยอะเท่าเดิมนะคะเราก็จะรู้ว่าสิ้นเดือนเนี่ยเราได้เงินมาเท่าไหร่อันนี้ก็คือไล่จากที่ทำงาน เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมเสาร์อาทิตย์เราไปทำงานเราก็จะได้เงินเป็นก้อนกลับมาเราก็มาแบ่งเก็บไว้เพื่อที่จะเอามาจ่ายค่าใช้จ่ายของต้นเดือนช่วยค่าบ้านค่าไฟค่าน้ำค่า ค่ากินของสามีใช่ไหมคะก็คือเรา ก็จะมีการ แบ่งเงินแบ่งแบ่งเงินแบ่งเงินเก็บเรามีเงินเก็บทุกเดือนนะคะ ด้วยจากการสวดพระคาถาด้วยละมั้งคะที่เราคิดนะคะเราก็เข้าข้างตัวเองไว้ก่อนใช่ไหมคะทุกคนก็ต้องเข้าข้างตัวเองใช่ไหมคะว่าเราสวดเราได้แต่แต่ที่เอามาบอกเพื่อนๆก็คือได้จริงๆค่ะแล้วทีนี้เงิน เงินเราเนี่ยนะคะเราไม่รู้ว่ามันงอกมายังไงหรือว่ามันได้มาเพราะคาถาหรือว่าได้มาเพราะเราใช้สติในการ เก็บการกินการใช้ใช่ไหมคะก็บอกแล้วว่าเสื้อผ้าอันหนึ่งก็คือจะซื้อเท่าที่จำเป็นนะคะของกินเนี่ย เราก็ ซื้อกินบ้างแต่เราไม่ได้ซื้อเราไม่ได้ไปกินร้านอาหารเรากินข้าวที่บ้านใช่ไหมคะข้าวที่บ้านก็จะ ประหยัดนิดนึงอะไรใช่ไหมคะทีนี้เงินน่ะการสวดพระคาถาเงินล้านก็คือเงินเหลือนะคะ อยากจะโชว์นะคะ ว่าเงินมันเหลือขนาดไหนนะคะอันนี้คือเงินสดที่มันเหลือแต่ไม่โชว์ดีกว่านะคะเพื่อนๆให้เพื่อนๆไปสวดแล้วก็ไปอธิษฐานดูว่าเงินงอกเป็นยังไงใช่ไหมคะอันนี้คือสิ่งที่ดาเอามาบอกว่าการสวดมนต์เนี่ยเงินมันงอกจริงๆค่ะอย่าลืมนะคะตั้งจิตอธิษฐานและก็ใช้ ใช้ ชีวิตอย่างมีสติ การกิน คนเราจะหมดจากการกินนะคะการกินเนี่ยค่ะการกินเราไม่จำเป็นต้องกินมื้ออะไรแพงๆก็ได้ค่ะกินแค่พออิ่ม รู้ว่าเงินที่เราจะกินเนี่ย ไม่ต้องกินแบบหมดมื้อละเป็นร้อยสองร้อยนะคะก็กินมื้อละห้าสิบหกสิบก็กินได้ใช่ไหมคะนี่คือทำให้เรามีมีเงินเก็บ อันนี้ ถามว่าถ้าจะกินประหยัดอย่างนั้นไม่ต้องสวดมนต์ก็ได้ค่ะ ไม่ต้องสวดก็ได้ค่ะแต่ถ้าเราสวดมันก็จะมีเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะเพื่อนๆก็ มาประมาณนี้แหละค่ะสั้นๆก็คือพูดไปพูดวกไปวนมาพยายามพูดให้มันเข้าใจง่ายๆว่า สวดมนต์ทำสมาธิแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะ การกินเนี่ยหมดเยอะมากค่ะ กินดื่มเที่ยวนี่นะคะเราสามารถทำได้แต่เราไม่จำเป็นต้องทำทุกๆอาทิตย์นะคะเราสามารถทำได้เดือนละครั้งเพื่อเป็นการประหยัดนะคะ และก็รักษาสุขภาพด้วยค่ะ กินเที่ยวดื่มเนี่ยค่ะเป็นอะไรที่เปลืองมากนะคะพยายามลดแล้วก็อยู่กับตัวเองให้มันมากๆและเราจะมีสติในการใช้ชีวิตค่ะวันนี้ก็ไปเลยค่ะสวัสดีค่ะ